สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะก็กลับมาพบกับจิปาถะ channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะมาเปิดตัวที่สถานีรถบัสที่นิตรานะคะ จุดนัดพบของเราวันนี้คือ Batislava นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่า วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรให้ทำกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็มาเจอเพื่อนของเรานะคะ วันนี้เรา plan จะไปที่ไหนกันคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเรา plan จะไปที่ไมเคิลเกตกันค่ะ แต่เราจะเรายังไม่รู้ทางนะคะว่าวันนี้เราจะไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะ search Google Map กันค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเรากำลังนั่งรถบัสค่ะไม่ได้นั่งค่ะยืนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราจะไปที่ไมเคิลเกตกันนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเราจะนั่งรถบัสประมาณกี่นาทีนะคะ เข้าเมืองสองป้าย สองป้าย <laughs> ประมาณสองป้ายค่ะท่านผู้ชมจากสถานีมานะคะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะระหว่างที่เราเดินทางไปที่จะไปไมเคิลเกตนะคะสองข้างทางตรงนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้ค่ะเป็น ยูโฟ นะคะ หรือว่า ยู เอฟ โอ นะคะ เป็นหอคอยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ คืออ่าเป็นตัวเมืองนะคะ Batislava ค่ะ ข้างทางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งสู่ตัวเมืองนะคะ เข้าในเมือง Batislava ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตรงนี้เป็นโซนทางเข้านะคะ เห็นป้ายไหมคะ ตรงมิเชลสกาค่ะ คือไมเคิลเกตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามลูกศรกันค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงไมเคิลเกตนะคะท่านผู้ชมค่ะระหว่างทางก็จะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีร้านขายพวกของที่ระลึกต่างๆมากมายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมคะบริเวณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงไมเคิลเกตนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือจะมีโซนขายของของที่ระลึกต่างๆนะคะ ราคาแพงไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ ใจกลางเมืองนะคะ ที่ข้างหลังที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ เป็นปราสาทท่านผู้ชมค่ะ มีจิ้งจกตัวหนึ่งเกาะตรงนี้ เก่ามากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่เห็นเหมือนในภาพเลยค่ะ ดูค่ะ โคตรเก่าค่ะ <laughs> ตัวอะไรคะท่านผู้ชมคะ <laughs> แอคท่าเลยค่ะคุณ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็มาถึงที่ไมเคิลเกตแล้วนะคะท่านผู้ชมที่นี่นะคะได้ทำการบูรณะใหม่ค่ะเป็นที่เสียใจมากเลยค่ะที่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะได้รับการอนุรักษ์จากป้อมปราการในยุคกลางค่ะท่านผู้ชมค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก่อสร้างมาเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อย แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประตูของเซนต์ไมเคิลนะคะก็จะประกอบไปด้วยรูปปั้นของเซนต์ไมเคิลค่ะแล้วก็มีรูปปั้นของมังกรอยู่ด้านบนด้วยค่ะซึ่งทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ความสูง ห้าสิบเอ็ด เมตรค่ะ พอเราก้าวผ่านพ้นประตูเข้ามานะคะท่านผู้ชมค่ะประตูไมเคิลเกตนะคะเราก็จะพบร้านรวงต่างๆค่ะ อยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ
บริเวณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นบริเวณด้านล่างของซุ้มประตูไมเคิลเกตนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมออกไปกันแล้วค่ะจุดหมายปลายทางต่อไปนั่นก็คือปราสาทบาติสลาวาค่ะ
สวยไหมคะ ไม่มีคนหันมา
วันนี้มีนักท่องเที่ยวจากหลายๆประเทศเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่เข้ามาท่องเที่ยวในบาติสลาวาค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเจอหลายกลุ่มเลยทีเดียวค่ะบริเวณนี้เป็นบริเวณใจกลางเมืองบาติสลาวาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะตึกแต่ละตึกคือมีสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันออกไปค่ะท่านผู้ชมสวยงามมากค่ะบริเวณนี้ค่ะเป็นโรงละครแห่งชาติของบาติสลาวานะคะซึ่งมีความสวยงามมากค่ะออกแบบสไตล์เรเนซองส์นะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เรามานั่งพักค่ะท่านผู้ชมค่ะเราออเดอร์ ของกินไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรอกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าหน้าตาอาหารวันนี้ของเราจะเป็นแบบไหนค่ะ อาหารที่เราสั่งได้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ จานนี้เป็นซีฟู้ดนะคะ ผัดเส้นซีฟู้ดค่ะ ส่วนจานนี้ค่ะ เป็นยากิโซบะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยเจ้า อาหารของเรามาแล้วค่ะ มาเริ่มกินกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ชิมแม่ฉัน ก็เป็นตาแซ่บ อืมคาวอ่ะ คาวไหม มันคาวอ่ะ อันนี้คาวค่ะท่านผู้ชมค่ะ รสชาติคือแบบว่า คาวพุ่งขึ้นมาเลยค่ะ คาวหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็หิวค่ะจะกิน คาวอ่ะ
คน
ใส่นี่ลงไป เออใส่มะนาวตัดลงไปรู้สึกเออ ลดคาวได้นิดนึง
เราเหลือยา คือซื้อแต่คือซื้อเตาเจลอใช่ไหม
ไม่ไม่ได้สั่ง เนี่ย ใส่นี่ลงไปรู้สึกโอเคขึ้น ระหว่างนี้แบบนี้นะอร่อย
อันนี้ สรุป
สรุป ยากิโซบะอร่อยกว่านะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าสิ่งที่นินสั่งไปวันนี้คือแบบว่าคาวมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทำได้คาวมากค่ะ ไม่อร่อย
หลังจากที่เติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางไปชมปราสาทกันค่ะ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นเหมือนยานอวกาศนี่นะคะ เป็นหอคอยค่ะ แล้วก็เป็นสะพานโนวีโมสนะคะ ซึ่งเป็นสะพานแม่น้ำที่ข้ามแม่น้ำดานูบค่ะ ป้ายบอกทางขึ้นไปปราสาทค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมกันค่ะ
ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะปราสาทเมืองบาติสลาวาค่ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าไปข้างในกันค่ะตอนนี้ขอบอกว่าเหนื่อยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าเดินมานี่คือว่าอย่าหาทำค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะอยู่ซ้ายมือของข้าพเจ้านี่นะคะก็คือแผนที่ผังของปราสาทแห่งนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ นี้เป็นวิวจากด้านบนที่เราถ่ายจากปราสาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะอากาศภายในบริเวณภายในก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ เราเดินมาครึ่งทางแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอพักแป๊บนะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมค่ะ เดินขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอพักแป๊บหนึ่งนะคะคือเหนื่อยมากขอบอก เราก็มาถึงที่ปราสาทแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขึ้นบันไดมาเจ็ดสิบสี่ขั้นค่ะ โคตรเหนื่อย นี่เป็นบรรยากาศภายนอกค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้เราก้าวผ่านประตูเข้ามาในตัวปราสาทกันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้างนอกปราสาทลมเย็นมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ได้เวลาพักผ่อน เหนื่อยแล้วนั่งพักกันแป๊บค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เหนื่อยมากค่ะ หลังจากที่เราขึ้นมาที่ปราสาทนะคะ ข้างในเขาก็ไม่ให้เข้าค่ะ เพราะว่าเขาปิดโควิดเนาะ ก็ได้เข้าไปแค่บริเวณโซนชั้นในแต่ว่าไม่ได้ลึกมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ได้เห็นแค่นั้นนะคะ ตอนนี้คือ มานั่งพักผ่อนชิลๆบริเวณปราสาทค่ะ ใต้ต้นไม้ลมเย็นมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามีเสื่อผืนหนึ่งนะคะ คงหลับแน่ๆค่ะท่านผู้ชม
จากมุมนี้คือวิวหลักล้านค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมกลับบ้านกันแล้วค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆของจิปาถะ Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จิปาถะ Channel ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ